ฝากเพื่อนบ้าน โอ้โห
ลูกดกดกเลยลูกใหญ่ๆเลย
อะไรเนี่ยเอาอีก เอาอีกเอาอีกเยอะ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 
อุ้ยหมดเลยอ่ะ
บิดสิโอ้โห
เอาทำไมมัน
เพื่อนบ้านรอรับมะละกอนะ เราจะมะละกอไปฝากกรุงเท
มะละกอ
ไอ้
พ
ลูกใหญ่ๆเลย
ยา โอ้คนละสองลูกสามลูกเลยเอ้าโอ้ยลูกใหญ่ไปหมดแล้วเหลือแต่ลูกเล็กๆโอ้ป๊า
จัดไป ใหญ่ก็ใหญ่
ด ไม่ธรรมดาไอ้คู่นี้ได้กี่ลูกแล้วเนี่ย
ลองใส่กระสอบแล้วก็ไปไว้ท้ายรถ
ตะวงได้กี่ลูกแล้ว อุ้ย
โอ้ยต้นนั้นเหลือลูกใหญ่ไว้ทำไมอ่ะ
ไหน
เอา
ปีนไม่ถึงอะเด็ก
หนึ่ง
พอแล้วมั้งเอาแค่พอ
สอง
เพื่อนบ้านคนละลูกก็เลอะ
สาม
ระวงเข้าไปยังไงอ่ะ
สี่ ห้า หก
เดี๋ยวมันร่วงย่าเก็บไม่ได้หรอกเอาออกก็เก็บไม่ได้
หกลูก นะ
โอ้ย เฮ้ยไม่ใช่หกแล้วเนี่ย
หก
นี
ถอยไปแล้วทยอ่ยยกไป
จะไปขายตลาดไทยใช่ไหมเนี่ย
หก เจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15ลูก
ของมีนะ มันมีนะ
15ลูก
โหเนี่ยแก่หมดแล้วเดี๋ยวก็เหลืองหน้าหล่นมาอีกเอ๊ะระวังมารับไม่มีโต๊ะไปเอาโต๊ะตรงนู้น
ฮะ
โต๊ะตรงนู้นมีอ้อมมีกระสอบเอ้ยอ้อมมีนี่กระบะสี่เหลี่ยมคราวที่แล้วปีน
โอ้ยังเหลือเยอะเอาแต่ลูกใหญ่ๆไปเด้อ
ไม่ห้าม เดี๋ยวมะละกอไม่สวยถึงมือเพื่อนบ้าน ใช้มือเด็กระวัง อย่าทำแบบนั้น มันมีกระบะ
บ่อปลา
เนี่ยตรงเข้าไปเอากระบะอ้อม
มีปลาไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาปลามาปล่อยได้นะเนี่ย
นะ
เอาปลามาปล่อย
ลูกแก่ๆมา เด็ดไปบ้านแดง
ไปไหนกันวะ
เอ๋มีกระท่อมด้วย
ฮะ
ต้นก้านแดง ต้นใหญ่แล้วเนี่ย
เอาแล้ว
เอาทางกระวงเลยเสร็จ
โอ้ยตะวง
เออเอาแก่ๆพอแล้ว นี่มีกระท่อมด้วย
เวลาเดทจะไม่รอเราเลยอะ
แล้วพินบอกให้ก้านแดงไม่ต้นนั้นลูกเล็ก
นี่ก้านแดง
เฮ้ยนี่ต้นอะไรอะตัว
20ลูกแล้ว
จำปีเหรอ
หลักฐานนี่
กระท่อม เฮ้ยมันใบเล็กจังอะ
กระท่อม
กระท่อมอะไรใบกระจิ๋วหนึ่ง
ต้นใหญ่
นี่ก้านแดงนะปินบอกให้เด็ดก้านแดงสามใบล่าง
นั่นต้นสัก นั่นมันกันและกันและนี่มันกระท่อมไม่เป็นไรไม่ใช่กัน
ฮะ
ถ้ากันนะเด็ดแบบนั้น
หมายถึงกันอะไร
กัน
ไม่เขาบอกให้สามใบไอพีสอนมา
นั่นมันกันอันนี้มัน
นี่แหละกระท่อมมาเขาเด็ดก้านแดงแล้วก็ใบที่สามลงไป คือมันใช้ได้แล้ว
ใช้ทำอะไรวะ
พีบอก หลังร้านนาทีตอนไปเก็บเขาสอนมา พี่ณรงค์
นี่
เก็บกระท่อมไปฝาก
ฝากใครเล่า
ฝากพี่ณรงค์
อุ้ย
ก็เห็นเขามักเหลือเกินตะวงไปเสี่ยมเขาอะ
เดี๋ยวมันก็ติดยาเสพติด
ตะวงไปเสี่ยมเขาไว้เปล่า
จ้ะ ไม่วันนั้น มันวางแผน ให้ไฟช็อตตะวง
ตะวงเราไปเสี่ยมเขาไว้ไงเขาก็เลยเทเลยเรากระท่อม
บอกให้ปลดสายไฟให้หน่อยไม่ยอมปลด ตะวงก็พันใหญ่ไฟกระดูด เออ เอ้ย
พูดเพราะๆพูดเพราะๆ
ไฟก็ดูดด้วย
เอาระวังเนอะ
ต้นชุบแป้งทอด
เอา เอา
เอาแต่ลูกใหญ่นะตาระวังยางมะละกอหล่นใส่ตานะ
ลูกแก่ๆรู้
นี่
แต่วงไม่แก่จะเด็ดได้ไหมเนี่ย
นี่ ลูกไหนแก่ นี่ลูกนี้สวย
กินหมดไหมน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาลูกใหญ่ๆเล็กๆไม่เอา
ลูกที่แก่เฉยๆตะวง
ยางมะละกอหล่นใส่แขนแล้วน่ะ ป้าพอแล้ว ไม่พอ20 ลูกแล้ว
พอแล้ว
แกงส้มมะละกอต้องข้าวแกงส้มมะละกอต้องข้าว
ใหญ่ มะละกอ
เอาไปทำอะไรนี่หรือต้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำ
ตำไทยตำปลาร้า
ตำไทยตำปลาร้า
ไม่ได้ทุกใบใช่ไหมตะวง
ฮะ
ไป ตามตะวงไป
ใบแก่ก็ใช้ได้หรอ
อะไรพอแล้ว เดี๋ยวพอแล้ว
เอาไปใส่ถังน้ำแข็งไง
โอ้
นี่ไงได้กี่บาทเนี่ย
ใบละ5 บาท
ใบละ5 บาท5 บาท
จริงเหรอ
โอ้ไปหมดแล้วนี่ อย่างเยอะเลย อุ้ย มะละกอเต็มถุงเลย
เด เดยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เดินไปแล้ว
เขาไม่หวั่นหรอกเขายกได้
ยูทูบ ยูทูบเบอร์เดินไปแล้วนะครับ
ถุงที่ใส่หัวหมูเก็บไว้ใส่หัวหมูให้อันไหนอ๋อ
ตายหมดแล้วมะม่วง
ฮะ อะไร อะไรอ่ะ มะม่วงมีเหรอ มีอยู่มั้งเขายังเข้าไม่ถึง
นี่อาเขาปลูกใหม่ปลูกต้นอะไรเนี่ย มะม่วง เอานี่อีกคนนึงขยันนี่
พี่ณรงค์ได้ของฝากแล้วนะครับ พี่แดงพี่ติ๊ก พี่ดาว โอ้หลง
อุ้ย
ตัว จะหลุดมือแล้ว แล้วเดี๋ยวที่วัดแม่อะไรนะ วัดหนองซอดเหรอ
วัดเขาหนองสอด
ปากมันจะได้เก็บวางดีๆเดี๋ยวมันต้องมีของลงอีกเยอะนะ
อะไรลงอีก
เยอะตะวงไม่ต้องกลัวหรอกเชื่อดิ คราวที่แล้วเป้ <laughs> เป้เอาเป็ดเป็นตัว ขนุนลูกเดียว
<laughs> มีถุงหรือเปล่า <laughs> มีถุงหรือเปล่า นี่เราทำเสร็จแล้ว
ถ้าถุงหัวหมูอะไรเราก็เก็บอันนั้นเดี๋ยวทูบ
รอทูบหมด
โอ้สุดยอด perfect มาก
นะ เดี๋ยวก็ลา
ถุงก็อย่าทิ้งตะวงพยายามรวบรวมถุง
เสร็จแล้วนะวันนี้เราได้มาทำพิธีนะ ทำศาลพระภูมิ
สุขภาพแข็งแรง
ให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยโหอ้อดูน้ำแดงดิ
ทั้งครอบครัว
น้ำพุ่งกระฉูดเล
โอ้โห ถูกใจ
ย ถูกใจใช่เลยเฮ้ยน้ำเขียวใส่ผิดวะเนี่ย หลอดมีอันนึงไหมเอามาใส่นี่มีอีกอันนะ น้ำเขียว
ตะวงตรงนั้นมีหลอดปะ อ๋อใส่ซ้อนนี่ไงหลอดเขา
ตะวงบอก11อ่ะ
อ๋อใส่11ให้เขาขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะอ้าวดูดเลยจ้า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 
ขอ
นั่นแหละดูดเลยดูดเลย
โห
ดูดเลยดูดเลย
เต็มหลอดเลย
ดูดเลยค่ะดูดเลยค่ะรู้เรื่องดูดเลยจ้า
รู้เรื่อง โห
ดูดเล
โอ้โห
ยดูดเลยนะจ๊ะ
เคยนะแบบว่าดันมือออกขึ้นมาเลย
ดันดูดเลยจ้า เออนะคะ รับรู้นะรับทราบนะ
ปลูกเรือนไทย
ให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
3,500,000 ให้แล้วนะคะ ปลูกเรือนไทย 3,500,000 ให้แล้วนะคะ